ครูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อยากมีชีวิตที่มีอิสระ ไม่ต้องมีเจ้านาย ไม่ต้องมีใครมาคอยบงการ แล้วก็ไม่ต้องผูกยึดชีวิตไว้กับเวลาหรือการต้องไปตอกบัตร หรือสแกนนิ้วมืออะไรก็ตาม ทุกสิ่งอย่างที่ต้องทำงานอยู่ภายใต้กรอบของเวลา ไม่มีอิสรภาพ ทางการเงิน ทางเวลาจะไปไหนมาไหนทีนึง ก็แสนจะยากลำบาก ลาก็แสนจะยุ่งยาก วันนี้นะคะ หลายๆคนที่ครูกล่าวถึงมองหาอาชีพเสริมอีกมากมาย หลายอาชีพที่จะสามารถมอบอิสรภาพให้กับเขาได้ วันนี้อาชีพที่เป็นที่จับตามองของโลกในยุคเทรนด์สองศูนย์สองศูนย์ หรือศตวรรษนี้นะคะ ก็คืออาชีพออนไลน์นั่นเอง หลายหลายคนไม่รู้จักว่าอาชีพออนไลน์คืออะไร การเป็นแม่ค้าออนไลน์ การที่คุณมาโพสต์ขายของบนออนไลน์ นั่นก็คือการที่คุณทำงานออนไลน์แล้วอย่างนั้นหรือ อันนี้ครูขอตอบว่าไม่ใช่ วันนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากจะเรียนรู้การทำงานออนไลน์ การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ว่ามันจะเริ่มต้นตรงจุดไหน ครูขอเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาเรียนรู้ในเพจสอนทำออนไลน์ by ครูนุ่น ครูนุ่นอลิสาโยวพงศ์นะคะ มีความเชี่ยวชาญ online expert ในเรื่องของอาชีพออนไลน์ต้องทำอย่างไรนะคะ ครูจะจับมือทุกคนสอนทำออนไลน์ตั้งแต่ศูนย์ถึง max เอาไปประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ มีอิสรภาพ ชีวิตไม่ยุ่งยาก อยู่บ้านก็รวยได้ เข้ามาเรียนรู้นะคะ พัฒนาตัวเอง ให้โอกาสกับตัวเอง เปิดโอกาสมาเรียนรู้ ครูมั่นใจว่าวิชาความรู้ที่ครูมี ประสบการณ์ที่ครูมี จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกคุณได้ แล้วพบกันที่เพจสอนทำออนไลน์ บายครูนุ่น แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ชมคลิปดีๆ คลิปของครูนุ่น ขอให้ทุกคนคว้าโอกาสที่จะได้รับอิสรภาพและรู้จักการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ แล้วพบกันค่ะ ครูนุ่นสอนทำออนไลน์ สวัสดีค่ะ